โดยสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะผู้เข้ามาติดตามรับชม ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าคือเดิมอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาก็ค่อยคำยามแลงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาทักทายสบายดีกันเด้อทุกคู่ทุกคนเนาะ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่วงสี่โมงกว่าพ่อแม่พี่น้องเข้าห้าโมงนั่นแหละเนาะ ก่อนอื่นก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดานี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝากช่องเลยเนาะเปิดช่องใหม่อยู่พ่อแม่พี่น้องยังบ่โด่งบ่ดังเนาะ วันนี้ก็มาติดตามรับชมกันได้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกคนจักซ่าเสียเวลาเนาะ เลยเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาตีเข่า พาดเข่าพ่อแม่พี่น้องเลย ไปติดตามรับชมกันเด้อเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เป็นจังใดกะ ก็ผิดพลาดอาการใดกะขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เข้าช่อง YouTube ของแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง แต่คนที่ น้าบอกพาเป็นอย่างไรเขาลืมโทรศัพท์เขาเด็ก ลืมโทรศัพท์แต่ก็เอามาถ่ายคนตีเข่าก็ได้อีกกันเด้เนาะคนนี้ ตัดคลิปไปฉากแวดไว้ เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้ออยากมีมืดๆเนาะ ค่อยคำยามแรงแต่ก็อยากมืดเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาก็สิมาพาดเข่าก้อนรองเบิ่ง รถปั่นก็ยังบ่มาฮอดมาถึงจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะได้ตีไปซะก่อนแบบนี้แหละเนาะนี่ที่แบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน อยู่ฝั่งลาวหรือฝั่งไทยต่างประเทศ ให้เบิ่งรับดูเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นะวันนี้ก็สิมาพาดก่อน ตีกินแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยรอรถปั่นกันยังบ่มาอยู่ สองเข่าเนาะ พากันตีเข่า ข้าเจ้าพ่อแม่พี่น้องตีฉามรถมาฮอดมาถึง ค่อยคำยามแรงว่ามีไงจะนาบ้านนาเฮ็ดอย่างเด้บัดนี้เนาะ พาดเข่าพ่อแม่พี่น้องเลย ตีตั้งแต่ข้าวรุ่นน้อยๆเนาะ สิมาตีอีกอายุสี่สิบปลายแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเลย กับเมื่อยนะ คือเก่าคือเดิม ผู้มาติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้องเลย ฝากพ่อแม่พี่น้องครับกดไลค์กดแชร์ให้แน่เป็นกำลังใจถ่ายคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเลย ตีแล้วก็สิสั่นแบบที่พ่อแม่พี่น้องจักร้อนบ่ร้อนเนาะ คันมันตัวใดมันตกก็เป็นข้าวกิน ตัวใดมันบ่หล่นก็เป็นข้าวเบื่อเนาะ สิเป็นจังซี่พ่อแม่พี่น้องเลย เริ่มเสียงดังมาแล้วพ่อแม่พี่น้องรถปั่นจักสิฮอดแม่ใหญ่จันดาหรือบ่มันนี่เนาะถ้ารับรู้เบิ่งอีกสักครั้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง เสียงต่ำๆอยู่ สิฮอดหรือบ่หรือว่าเพิ่นสิกลับคืนก็ชุดแรกแต่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ แต่เพิ่นบ่อยากไล่เข้าเฮา แต่ว่าเฮาก็พลาดอยู่ ตีอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิเป็นจังใด ค่อยไปค่อยไปมาเรื่อยๆสิแหละ ได้ยินแต่คู่มือพ่อแม่พี่น้องเอ้ยรถปั่นก็บ่มาฮอดมาถึงจักเทื่อ เฮ็ดจังใด พัดได้ก็คีบแล้วก็สิได้เหยียบแบบนี้พ่อแม่พี่น้องให้ให้เพืองมันอ่อนเนาะให้มัดเข่าเฮาหักลงแล้วเฮาก็สิพาดเดี๋ยวมันจะหล่อนง่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วีเอากา เมื่อย ถ้ากระโตกระตนลงบัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังใด ทีแรกอยู่บ่พอตามัน เฮ้อ หูเลย ตอบบ่ถูกเลยเจ้านะ ไป พอตาว่าบ่ฮู้พ่อพี่น้อง
เมื่อย
เมื่อย
อืม
เมื่อยข่อยชวนยาเจ้าคือบ่ยาซะ โอ้ยเจ้านี่
เออเมื่อยละ
เป็นเมื่อยพ่อแม่พี่น้อง สงสัยเจ้าสิเก้อะไรเติบเด้อเนาะ เมื่อยเลย
บ่แก้ก็เมื่อยอยู่เนาะตีเข่าอะปวดเข่า
<laughs> บ่ได้น้อยหนุ่มตะกี้บ่ค่อยเมื่อยได้พอตาย เมื่อยเมื่อยหักเช้าเมื่อยเข้าเดียวก็วะก็หายได้ หยังวะ ถึงห้องออก โอ้บ่เมื่อยจังได๋เขามันสิได้ฮอดสิบชอบเลยนี่ ดีกะ พระเจ้าหาให้หน้าหาให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็หลายเติบอยู่เลยพอสมควร ว่าหลายบัดหายบัดฮอดสิบไปจัง ว่าจะหลาย
แม่นเบิดนี่
เบิดแล้วขวดเบิดแล้วนี่น่ะ เฮ้ย เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องใช้สิเกไปนำเด้ตีเข่าเมื่อยเด้ โย้ยกำลัง เริ่มตีกะ ถ้าเมื่อย เบิดคืนตีต่ออีกได้พ่อพี่น้องเอ้ย ได้เมื่อยถ่าแล้วก็ได้ชาเนาะ แม่เราอะ กูก็หนาวอยู่นี่ใช่ปะเหรอ หมู่ไม่ได้นอนน้ำเฮาดอกเราหมู่ มานอนกับหลานเฮาลูกสาวเฮาเรา หนาวไปเด้เนาะ ตีกระนุ่งจุงติง เอ้ย เอ้ย เอาไปมาเนี่ยเนาะ อืม เที่ยตีแต่เขาปลูกไปพี่น้องเอ้ย ไม่ตีเขาเจ้าเพราะ ก็ลายเติบพอสมควรนะมันก็ได้ ไม่หน่อยบ่ เจ้าตีมือเดียวเนาะ นั่นมือท่านนะ ตีจะเช่าก็เรียบร้อยแล้วแหละ หายไม่เรียบร้อยแล้ว นอนหาว่าบาบอยู่ อืม นี่ยากอีก มีคนเดียวเอา ยังเหล็กไว้ หลอนไว้ต้องเป็นเหล็กหรอกพ่อแม่พี่น้องว่าผิดพลาด <laughs> ว่าผิดว่าถือพ่อพี่น้องเอ้ย ว่าตีเข่าหลอนไว้ก็ว่าเหล็กไว้ คนกุ๊บกุ๊บ แต่มันหล่นกะกิน แต่มันบ่หล่นก็พอเบื่อ เงินห้าสิบล้านนี่จักหมื่น เออ ฮะ
ห้าสิบล้านมันก็ขึ้นมาแสนแปดหมื่นแล้ว ห้าสิบล้านเนาะแต่มันมันขึ้นห้าสิบล้านแสนนึงแล้วห้าสิบล้าน
นี่มันขึ้นน่ะคือสิรุดรอนั่นอยู่เนาะ สิบ่ฮอดดอกเนาะเศษ
อืมห้าสามหมื่นเก้าแสนแปดแสนแปดหมื่นนี่นะ
ใบมะข้อเนาะ อืม อันนี้ก็ แม่ใหญ่จันลากสิขอลาพี่ลาน้องเนาะลา เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิดทุหม่องชูบอนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาทุกคู่ทุกคน คลิปหน้าจะมาคบกันใหม่คือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจตลอดปีตลอดไปอยู่ในศีลในธรรมกูกูกูคนเนาะขอให้อยู่ดีมีแห้งเนาะ เบิดสุหมองสุบอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ้าผิดพลาดอาการใดก็ขอกราบโทษขออภัยเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอากล่าวคำว่าสบายดีไปปะแล้ว